สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเรียนเพิ่มเติมความรู้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกร็ดความรู้นะคะ หลักการจำนะคะ เกี่ยวกับคำสมาสแบบสนธินะคะ มาให้นักเรียนนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ คำสมาสแบบสนธินะคะ หรือที่เราเคยได้ยินกันแบบคุ้นหูมากเลยนะคะ ได้ยินกันแบบคุ้นหูมากนะคะ นั่นก็คือคือคำเชื่อมนะคะ เราได้ยินคุ้นหูมากเลยนะคะ คืออ่าคำเชื่อม สมาสชน สนธิเชื่อม ใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะ เราจะมารู้ว่า เอ๊ะ การเชื่อมคำเป็นยังไงนะคะอ่ามาดูนะคะ การสนธินะคะ คือการที่เรานำคำบาลีหรือสันสกฤตนะคะ ตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ มาเรียงต่อกันนะคะ เป็นการสร้างคำสมาสนะคะ โดยการสนธิคำนะคะอ่าทีนี้เรามาดูว่าการสนธินะคะ มีกี่แบบกี่วิธีนะคะ หนึ่งนะคะ สระสนธิ สอง พยัญชนะสนธิ และ สาม นิคหิตสนธิ ทีนี้เราจะมาดูว่าสระสนธินะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งนะคะ หลักการสังเกตง่ายๆเลยคือตัดสระท้ายคำแรกนะคะ ก็ใช้สระแรกของคำหลังนั่นเองนะคะ อย่างเช่น พุทธะนะคะ บวกโอวาทนะคะ ก็กลายเป็นพุทโธวาท เห็นไหมคะ หรือมโหบวกโอฬารนะคะ ก็กลายเป็นมโหโอฬารนะคะ อาจจะเป็นชลานะคะ อ่า ชละนะคะ ไม่ใช่ชลานะคะ ชละบวกอาลัยนะคะ ก็กลายเป็นชลาลัยนะคะ ง่ายไหมล่ะคะ ต่อไปนะคะ หลักการจำที่สองนะคะ คือตัดสระท้ายคำแรกนะคะ ตัดสระท้ายคำแรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสระแรกของคำหลังนะคะ คำหลังนะคะ คำหลังนะ อ่า คำหลังนะคะ ลืมคำว่าของด้วยแหละลูก อ่า สระแรกของคำหลังนะคะ เปลี่ยนอะไรบ้างมาดูนะคะ เปลี่ยนอะค่ะ เปลี่ยนอะให้เป็นอานะคะ แล้วก็เปลี่ยนอีให้เป็นเอนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอุให้เป็นอูหรือว่าโอนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ การเปลี่ยนสระอะนะคะ เป็นสระอานะคะ สุขะนะคะ สุขะบวกอะไรคะ อภิบาลนะคะ ก็กลายเป็นสุขาภิบาลนะคะ เขาบอกว่าตัดนะคะ ตัดสระนะคะ ตัดสระท้ายคำแรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสระแรกของคำหลังนั่นเองนะคะ ต่อไป อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นรอเรือนะลูกนะ คุณครูขออภัยด้วยนะคะ อ่า จระบวกอาจน อ่า เป็นอะไรคะ เป็นจราจนนะคะ อ่า ต่อไปเปลี่ยนอิเป็นเอนะคะ นระบวกอิสวนก็กลายเป็นนเรศวร เห็นไหมคะ หรือสุริยะบวกอินกลายเป็น อ่า สุริเยนนะคะ อ้อยลืมสระอุอีกแล้วนะคะ อ่า ตัวสุดท้ายคือเปลี่ยนอุเป็นอูหรือว่าเป็นโอนั่นเองนะคะ อย่างเช่น สุขอะไรคะ สุขบวกอะไร บวกอุทัยใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นสุโขทัยนะคะ นี่ไงคะ สาธารณะใช่ไหมคะ บวกอุปโภคก็กลายเป็นสาธารณูปโภคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือการเปลี่ยนสระนะคะ เปลี่ยนแค่สามตัวเองลูกนะคะ เปลี่ยน R E U นะคะ เป็น A R U O นะคะ แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หลักการอันที่สามของสระสนธินั่นก็คือ เปลี่ยนสระท้ายคำหน้าเป็นพยัญชนะ แล้วก็สนธินะคะ กับคำหลัง อ่า เปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ เปลี่ยนอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ สระอิกับสระอีนะคะ สระอิบวกกับสระอี ให้เปลี่ยนเป็นยอยักษ์นะคะ แล้วค่อยสนธินะคะ ทำไม ทำไมถึงบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นยอยักษ์ นักเรียนดูนะคะ สระสองตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมาจากการแปลงเสียงนะคะ อี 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 กับยอนะคะ อี บวกยอ อียอ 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 พูดเร็วๆซ้ำๆ มันก็กลายเป็นอะไรคะ อียอ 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 เอีย หรือเป็น อียอ นะคะ อียอ ก็เอีย อียอ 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 ก็เกลียกลายเป็นเอียนะคะ ต่อไป อ่ะ มาดูตัวอย่างเช่น มติ เห็นไหมคะ บวกอธิบาย ใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนใช่ไหมลูก อ่า เปลี่ยนสระใช่ไหมคะ เปลี่ยนอี ถูกไหม เปลี่ยนอีเป็นยอ นี่ไงคะ แล้วก็คงเหมือนเดิมตัวไทยนะคะ แล้วก็เป็นมะอะไรคะ มะตยาธิบายนะคะ หรือกิตติบวกอากรใช่ไหมคะ ก็เป็นกิตอะไรคะ กิตตยะบวกอากร ก็กลายเป็นกิตยะ อ่า กิตยากรนะคะ กิตยากรนะคะ อ่า ต่อไปสระ สระอุกับสระอู เปลี่ยนสองตัวนี้นะคะ เป็นวอแหวนนะคะ ก็จะได้เสียงอะไรคะ วะกับอัวนะคะ วะกับอัว อย่างเช่น ธนูบวกอาคมนะคะ ก็กลายเป็นธนวะบวกอาคมกลายเป็น อ่าธันวาคมนะคะ อ่ากลายเป็นธันวาคมนะคะ ต่อไปนะคะพยัญชนะสนธินะคะพยัญชนะสนธิ อันนี้นะคะแค่จำนะคะมนัสมโนระโหรหัสนะคะโอ้ง่ายมากนะคะ อ่าหลักการของมันคือหนึ่งนะคะคำลงท้ายที่ลงท้ายด้วยสอเสือนะคะให้เปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอนะคะแสดงว่ามนัสกับอะไรคะรหัสถูกไหม อ่ามนัสกับรหัสนะคะ อ่าก็จะเป็นอะไรลูก มนัสมโนระโหรหัสนะคะมนัสนะคะมนัสบวกไมเป็นมโนไมนะคะมนัสบวกธรรมเป็นมโนธรรมนะคะ อ่าหรือมนัสบวกคติก็เป็นมโนคติ นะคะรหัสบวกฐานก็เป็นระโหฐานเห็นไหมคะทุสะ ธุระนิสะนิระอ่านี่นะคะ ลงท้ายด้วยสอเสือเหมือนเดิมนะคะแต่เปลี่ยนเป็นรอเรือทีนี้นะคะ ทุสะบวกชนก็กลายเป็นธุระชนเห็นไหมคะหรือ นิสะบวกมนเป็นนิระมนเห็นไหมคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุสะก็เป็นธุระถูกไหมคะ อ่านิสะก็เป็นนิระเห็นไหมลูกอ่าคู่กันนะคะมันต่อมานะคะตัวสุดท้ายนะคะนิคหิตสนธินะคะอ่าวิธีการนะคะหลักการง่ายๆนะคะเมื่อมันสนธิกับสระถูกไหมคะสนธิกับสระนะคะต้องเปลี่ยนนิคหิตเป็นมอม้านะคะอย่างเช่นอ่าสบวกอาคมเป็นสมาคมใช่ไหมคะ อ่าสบวกอาอาทานกลายเป็นสมาทานเห็นไหมคะนี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะคือเมื่อนิคหิตสนธิกับพยัญชนะวรรคนะคะให้เปลี่ยนนิคหิตเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรคนั้นๆนะคะนี่คือพยัญชนะวรรคนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูตารางอ่าตารางนะคะนี่คือเขาเรียกว่าพยัญชนะวรรคนะคะมีอยู่ทั้งหมดกี่วรรคคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดห้าวรรคด้วยกันนะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะนักเรียนอย่าเพิ่งไปใส่ใจนะคะตัวแถวจำนวนแถวอย่าเพิ่งไปใส่ใจให้นักเรียนมาดูที่พยัญชนะวรรค มันมีอยู่ทั้งหมดห้าวรรคใช่ไหมคะ อ่าเรามาดูที่วรรคกะอ่าวรรคกะวรรคจะวรรคตะวรรคตะวรรคปะ อ่า ทีนี้วิธีการท่องนะคะท่องร่ายยาวไปเลยลูก อ่าร่ายยาวไปเลยนะคะ อ่าอย่างเช่น กะขะคะคะงะใช่ไหมคะวรรคจะก็จะเป็นจะฉะชะชะยะ ตะถะทะทะนะ ตะถะทะทะนะ ถูกไหมคะ ปะผะพะพะมะ อ่า อันนี้ง่ายมากนะคะ โห คุณครูท่องจนขึ้นใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็นักเรียนก็ไปท่องได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วรรคสุดท้าย อ่า ตัวสุดท้ายของวรรคนั้นๆ วรรคกะตัวสุดท้ายคืององู ถูกไหมคะ วรรคจะยอผู้หญิง วรรคตะนอเนน ตัวนี้นอหนู แล้วก็วรรคปะมอมา อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง อย่าลืมนะคะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนอะไรลูก เปลี่ยนนิคหิตนะคะ เป็นพยัญชนะวรรคตัวสุดท้ายนะคะ อ่า อันนี้อาจจะตัวเล็กหน่อยนะคะ อ่า ทีนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่า สอ อ่า นักเรียนดูตัว ตัวแรกนะคะ ตัว ตัว ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นตัวสุดท้ายเนี่ย คำนี้คำนี้อ่านว่าคม อ่า คม ซึ่งคมเป็นวรรกะ ถูกไหมลูก วรรกะ เพราะฉะนั้นตัวของมัน ตัวพยัญชนะสุดท้ายก็คืององู เพราะฉะนั้น อ่า คุณครูขอเขียนตัวใหญ่ๆนิดนึงนะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะ อ่า สอ ถูกไหม บวกคม ใช่ไหมคะ ได้เป็นสังคม อ่า เห็นไหมคะ ทำไมถึงบอกว่าได้เป็นสังล่ะ ก็อย่าลืมสิคะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนนิคหิตใช่ไหมลูก เป็นตัวสุดท้ายของวรรคนะคะ อ่า ต่อไป อย่าลืมนะคะ ตัวนี้จอจานอยู่วรรคจะถูกไหมลูก อ่า ตัวของมันก็คือยอผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่า สอ ถูกไหม บวกอะไรคะ บวกจร ได้เป็นสัญจรนะคะ โอ้ อันนี้ง่ายมากนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะขอผ่านเลยแล้วกันนะคะ อ้าว ต่อมา ตัวสุดท้ายนะคะ นิคหิตสนธิกับอะไรอีก สนธิกับเศษวรรคลูก เปลี่ยนนิคหิตเป็นงองูทีนี้ นี่คือเศษวรรคค่ะ มีทั้งหมดกี่ตัวลูก เก้าตัวด้วยกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ คือเศษวรรคนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เศษวรรคมีอะไรบ้าง ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี ถูกไหมคะ สอเสือ หอหีบ แล้วก็รอจุฬา อ่า ทีนี้เขาบอกว่าให้เปลี่ยนใช่ไหมคะ เปลี่ยนนิคหิตเป็นงองู นี่ไงคะ เปลี่ยนเลยค่ะ อ่า ก็จะเป็นอะไรลูก สอบวกวาน ก็กลายเป็นสังวานใช่ไหมคะ อ่า สอบวกหารเป็นสังหาร ง่ายมากเลยนะคะ นี่คือนะคะคำสมาสแบบสนธิ อ่า คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนคงจะเข้าใจนะคะ นี่คือสรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ ไว้ให้กับนักเรียนนะคะ ไว้ใช้ อ่า ในเวลาที่นักเรียนอยากเพิ่มเติมนะคะ ความรู้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ